สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะคะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งราคาทองคำนะคะ ก็ยังคงเป็นการไซด์เวย์ในกรอบนะคะ เราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเมื่อลงมาใกล้บริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็จะเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นไปขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าใกล้บริเวณแนวต้านนะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ย ก็จะมีแรงขายออกมาเหมือนกัน ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ไซด์เวย์ถือได้ว่า ห้าวันต่อเนื่องก็ได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังคงเป็นการวิ่งในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่า ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จะมีการประกาศในส่วนของ เงินเฟ้อนะคะ ก็คือการประกาศตัวเลข พี ซี อี นะคะ ดัชนีการใช้จ่ายบริโภคพื้นฐานส่วนบุคคลออกมานะคะ ตรงนี้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ทางด้านของเฟดค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ตัว พี ซี อี เองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการเปิดเผยเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันอยู่นะคะ โดยที่เราไปดูที่ตัว พี ซี อี รายเดือนนะคะ ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ยังคงหนุนให้มีแรงซื้อในส่วนใกล้ๆบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็เรากลับไปดูในส่วนของตัว พี ซี อี รายปีค่ะ ปรากฏว่าตัว พี ซี อี รายปีออกมาเพิ่มขึ้นที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ยังไงก็ตามนักวิเคราะห์มองว่าตัว พี ซี อี รายปีที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการ ฐานนะคะ ฐานการคำนวณเลขในในช่วงปีที่แล้วนะคะ ที่มีการระบาดของโควิดทำให้ตัวเลขมีการผิดเพี้ยนไปนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเลขที่ออกมาในลักษณะของรายในรายเดือนกับรายปีก็เลยขัดแย้งกันอยู่ ก็เลยทำให้การประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ส่งผลนะคะ ต่อราคาทองคำมากมายเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ หลายๆท่านในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการออกมาพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับการปรับตัวของเงินเฟ้อนะคะ ก็ ถือได้ว่าสามารถแบ่งออกได้เป็นสองฝั่งนะคะ บางท่านก็มีความคิดเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วนะคะ ทางด้านของรัฐน่าที่จะต้องเข้าไปควบคุมหรือว่าเข้าไปดูนะคะ ในส่วนของมาตรการต่างๆ ก็คือในส่วนของสายเหี่ยวนะคะ ก็มีการสนับสนุนนะคะ ก็คือเข้มงวดนโยบายทางด้านการเงิน มีการอาจจะมีการปรับลด คิว อี หรือนะคะ การปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย อันนี้ในส่วนของสายเหี่ยวนะคะ แสดงความคิดเห็นออกมา แล้วก็ในส่วนของสายพิราบเองนะคะ ก็คือผ่อนผ่อนยังคงผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินนะคะ ก็คงยังคงใช้ตัว คิว อี แล้วก็ยังคงนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะที่ใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ยังไงก็ตามทางด้านของเฟดเนี่ยเริ่มที่จะ เริ่มที่จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายแต่ทางด้านของคุณพาเวลเองเนี่ยนะคะก็ยังคงมีการพูดนะคะว่าการปรับตัวของเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ยังคงรับมือได้นะคะแล้วก็เป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวนะคะที่ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ ผ่อนคลายลงในในช่วงของปีหน้าได้แล้วก็จะไม่มีปัญหาต่างๆตามมานะคะอันนี้ก็คือในส่วนของทางด้านคุณพาเวลเองนะคะแต่ยังไงก็ตามในส่วนของเงินเฟ้อตรงนี้ไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ราคาทองคำนะคะสามารถที่จะทะลุแนวต้านไปหรือว่าหลุดแนวรับลงไปได้เพราะฉะนั้นเราคงต้องรอปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเรา ทางด้านของนักวิเคราะห์เองก็มีการคาดหวังนะคะว่าการประกาศตัวเลขในส่วนของฝั่งแรงงานหรือว่าการประกาศตัวเลขนอนฟาร์มนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของวันศุกร์นี้นะคะก็มองว่าอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากระตุ้นนะคะให้ทิศทางของราคาราคาทองคำมีความชัดเจนมากขึ้นอันนี้ก็คือปัจจัยที่ทางด้านของนักลงทุนจะต้องจับตารอดูในในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยมีขึ้นในช่วงเวลาสองทุ่มนะคะเป็น ดัชนีราคาบ้านนะคะ ตัวเลขครั้งก่อนนะคะมีการประกาศอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่ หนึ่งจุดสอง ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ ยังเป็นดัชนีที่อยู่อาศัยนะคะเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะคาดการรอบนี้น่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าน่าจะยังคงบวกกับราคาทองคำอยู่นะคะแล้วก็ตัวเลขสุดท้ายในช่วงเวลาสามทุ่มค่ะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสอง นะคะคาดการรอบนี้เนี่ยมองว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดจุดห้า นะคะก็ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดมองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะวันนี้การประกาศตัวเลขคาดการณ์นะคะมีทั้งบวกแล้วก็ลบเพราะฉะนั้นคงต้องจับตารอดูในช่วงที่ตัวเลขออกมาจริงค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกันแล้วแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่ ราคาทองคำนะคะก็ยังคงเป็นการไซด์เวย์ในกรอบนะคะถือได้ว่าไซด์เวย์ต่อเนื่องมาเป็นวันที่ห้าที่หกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ ทองคำก็ยัง เคลื่อนไหว นะฮะ เคลื่อนไหวในในในกรอบแคบๆอยู่นะครับ นะซึ่งก็ยังไม่มีทิศทางการกลับตัวที่ชัดเจนมากนักนะฮะ ในขณะที่ แรงกดดันจากการเทขายเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ นะก็ยังมีมากอยู่นะครับนะแล้วก็ ทำให้สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างดูจะเป็นลบอยู่นะครับ แล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ละสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ใน ลักษณะที่เป็นไซด์เวย์นะจนกระทั่งมาถึง ต้นสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ยังยังยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะฮะก็เชื่อว่า ตลาดเนี่ยก็น่าจะรอในเรื่องของปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วย นะฮะ และก่อนหน้านี้นะฮะที่เราเคยบอกว่าหากราคายังไม่สามารถที่จะ กลับขึ้น ไปยืนอยู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้ นะฮะ มันจะทำให้มีมุมมองเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ แท่งเทียน รายเดือนนะครับซึ่งเป็น เป็นวันสุดท้ายของของเดือนนี้นะครับแท่งเทียนจะหมดอายุ ในช่วงประมาณตีสี่ของพรุ่งนี้นะครับนะ ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้เนี่ย นะครับ สัญญาณลบเนี่ยมันมันยังทำงานอยู่ดังนั้นจึง คาดการณ์ว่านะครับนะมีความเป็นไปได้ว่าราคานั้นอาจจะ เกิดการทำนิวโลครั้งใหม่ นะครับนะดังนั้นเนี่ย ในช่วงระยะเวลา ปลายสัปดาห์นี้ กับ ต้นสัปดาห์หน้าเนี่ย ค่อนข้างจะมี ความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการปรับฐานลงมาอีกรอบหนึ่ง นะครับหลังจากที่มันเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเนี่ยนะครับแล้วรูปแบบหรือแพทเทิร์นของแท่งเทียนเนี่ย มันมัน ก็ ทำมุมแคบลงนะครับคือพูดง่ายๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันทำมุมทำมุมในลักษณะที่เป็นกรอบสามเหลี่ยม ดังนั้นเนี่ย การ หลุดกรอบสามเหลี่ยมออกไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันจะ ไปด้าน ไปได้ค่อนข้างไกลนะครับนะครับคือพูดง่ายว่าหากหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมาด้านล่างนะครับ ระดับราคาเนี่ยมันก็น่าจะลงมาแถวๆใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญได้เลยนะครับ ในขณะที่หากราคามีการหลุดกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาก็อาจจะ ได้เห็นระดับ หนึ่งพันแปดร้อย สิบ เหรียญ นะครับ อาจจะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญกว่าๆเลยนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้นะมัน ยังยังยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่เป็นในกรอบสามเหลี่ยมนะครับซึ่งมันก็ยังไม่หลุดด้านใดด้านหนึ่ง ดังนั้นจึงเชื่อมั่นว่าตลาดเนี่ยอาจจะแกว่งตัวเพื่อรอปัจจัยข่าวที่จะประกาศในช่วงประมาณ กลางกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์นะครับซึ่งซึ่งในช่วงกลางสัปดาห์กับปลายสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานนะครับโดยเฉพาะตัวเลขนอนฟาร์มนะ นะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะชี้ชัดได้ว่าทองคำนั้นจะเลือกฝั่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ กรอบแนวรับแนวต้านที่จะใช้เล่นในระหว่างวันเนี่ยนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ โดยกรอบแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นกรอบการเล่นในกรอบช่วงเช้านะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับสำหรับ การเล่นในช่วงเช้านะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นจะมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในส่วนของแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบทอง กรอบแนวรับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับนะหากดูในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ นักลงทุนยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการขายทำกำไรออกมานะครับนะหรือพูดง่ายว่า อาจจะเกิดการปรับฐาน นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็นักลงทุนนะครับคงจะต้องใช้วิจารณญาณนะฮะในการ ตัดสินใจเข้าซื้อขายนะครับนะก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับนะฮะในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่ระหว่างวันนะคะ อาจารย์ก็มองว่าราคาทองคำน่าจะยังคงไซด์เวย์ในกรอบนะคะ ก็ให้นักลงทุนพิจารณานะคะ ลงทุนในกรอบโดยที่ถ้าหากราคามีการปรับตัวขึ้นไป test ใกล้บริเวณแนวต้านก็สามารถที่จะพิจารณานะคะ เปิดขายเพื่อที่จะลงมาทำกำไรนะคะ โดยที่จุดพิจารณาในการขายนะคะ ให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าถึงบริเวณนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าขายเพื่อที่จะลงมาทำกำไรนะคะ แนวรับให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ นักลงทุนยังคงสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ